แนนซี่ เป็นหมาพันธุ์ผสมตัวใหญ่ หนัก 25 กิโลกรัม กินเก่ง และเกลียดแมว โชคดีของเจ้าหมา มีผู้ใหญ่ใจดีมาส่งมอบความสุขให้ และทันใดนั้นเอง วิญญาณหมาร้ายก็เข้าสิง แต่โชคไม่ได้เข้าข้างเจ้าหมาเสมอไป เมื่อเวลาผ่านไป ท้องของเจ้าหมาก็ค่อยๆโตขึ้น โตขึ้น และโตขึ้น ทำให้เจ้าหมาช่างทรมานยิ่งนัก แต่ก่อนอื่นเราต้องมาย้อนดูกันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นกับแนนซี่ เจ้าหมากินอาหารไปปริมาณมาก ยังไม่ทันจะได้ย่อยเลย เจ้าหมาก็ไปวิ่งไล่แมวซะงั้น
แถมยังสะดุดก้อนหินล้มอีก
และตอนที่เจ้าหมากลิ้งล้ม ก็เกิดการบิดเป็นเกลียวของกระเพาะอาหาร เกิดการสะสมของเหลวและแก๊ส ทำให้เกิดการไหลกลับของเลือดไปยังหัวใจได้น้อยลง ทางเดินอาหารขาดเลือด และอวัยวะสำคัญอื่นๆ ก็ขาดเลือดตามมา ถ้าลูกๆของใครเจอเหตุการณ์คล้ายกับแนนซี่ ให้รีบพาไปหาคุณหมอนะคะ ก่อนจะไม่ทันการ สวัสดีค่ะ ออยแอดมินเพจ Boonma กับสีนวลนะคะ วันนี้เป็นคลิปแอนิเมชันเล่าเรื่องเรื่องแรกของออยนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดสาระดีๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Boonma กับสีนวลด้วยนะคะ